รถยุโรปคันหรูแล่นไปบนถนนอย่างช้าๆ เป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วที่หญิงสาวขับรถออกมาจากบ้านเพียงลำพัง แม้วันนี้จะเป็นวันทำงานแต่เธอก็ไม่ได้ไปทำงานตามปกติ เพราะเธอได้ใช้สิทธิ์ลาพักร้อนซึ่งแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยในชีวิตการทำงานตั้งแต่ที่เธอเรียนจบและเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปในบริษัทผลิตน้ำผลไม้ชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าของกิจการนั้นคือพ่อของเธอเอง ในความเป็นจริงด้วยฐานะอย่างเธอนั้นสามารถไปเที่ยวพักร้อนในประเทศแถบยุโรปได้อย่างสบาย แต่เธอกลับเลือกที่จะไปพักร้อนยังจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งแทน ซึ่งเหตุผลก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนัก เพราะเธอเพียงแค่ต้องการใช้เวลาร่วมกับคนสำคัญที่จังหวัดนี้เท่านั้นเอง ปริยพัฒน์มองไปยังถนนเบื้องหน้า มือบางทั้งสองข้างของเธอเกาะกุมพวงมาลัยแน่น เธอเริ่มรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเมื่อรถกำลังแล่นเข้าใกล้ตัวเมือง เพราะเธอรู้สึกได้ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับรถของเธอ และที่สำคัญความผิดปกตินั้นเกิดขึ้นที่ระบบเบรก ปริยพัฒน์รู้สึกมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วว่าเธอเหยียบเบรกได้ยากขึ้น และรถเริ่มเบรกไม่ค่อยอยู่จนเธอต้องพยายามขับรถแบบประคองเพื่อไปให้ถึงจุดหมายเสียก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง แต่ทันใดนั้นได้มีรถจักรยานยนต์วิ่งตัดหน้ารถของเธอในระยะกระชั้นชิด ปริยพัฒน์จึงรีบใช้เท้าเหยียบเบรกอย่างแรงเพื่อหวังให้รถหยุด แต่ไม่เป็นผลเพราะเบรกใช้การไม่ได้เสียแล้ว เธอจึงตัดสินใจหักพวงมาลัยหลบตามสัญชาตญาณซึ่งนั่นก็ทำให้รถของเธอพุ่งลงไปข้างทางอย่างรวดเร็วก่อนที่สติของเธอจะดับวูบลง ปริยฉัตรทนายความสาวบุคลิกมาดมั่นยืนอยู่ภายในห้องพักผู้ป่วยของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัด ด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล เบื้องหน้าของเธอคือปริยพัฒน์หรือแฝดพี่ซึ่งตอนนี้นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยพร้อมผ้าพันแผลที่บริเวณศีรษะ และเฝือกที่ขาข้างหนึ่งซึ่งเป็นผลมาจากอุบัติเหตุเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ พัดเป็นไงมั่งเจ็บมากไหม ปริยฉัตรเอ่ยถามคนเจ็บด้วยความเป็นห่วง เจ็บสิแต่ไม่เป็นอะไรมากหรอกไม่ต้องห่วงนะ ปริยพัฒน์เอ่ยกับแฝดน้องพลางรู้สึกว่าเวลาที่เธอมองอีกคนทีไรเหมือนมองตัวเองในกระจกทุกที คงเป็นเพราะไม่ได้เจอกันมากว่า20 ปีสินะเธอก็เลยยังไม่ชิน แล้วทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุได้ล่ะ ปริยฉัตรยังถามต่อ เลิกถามพี่เขาได้แล้วยายฉัตร พี่เขาเจ็บอยู่นะ ปวีณา หญิงสูงวัยซึ่งเป็นแม่ของฝาแฝดทั้งสอง เอ่ยห้ามแฝดน้อง เพราะเห็นแฝดพี่บาดเจ็บอยู่ จึงควรจะปล่อยให้พักผ่อนดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะแม่ พัดดีขึ้นแล้ว ปริยพัฒน์กล่าวกับผู้เป็นแม่ที่นั่งอยู่ที่โซฟา ก่อนจะหันมากล่าวกับแฝดน้องของตน สาเหตุของอุบัติเหตุน่ะ พัดคิดว่าเบรกน่าจะมีปัญหา เพราะเหมือนรถพัดจะเบรกไม่อยู่ โชคดีนะ ที่พัดไม่ได้ขับรถเร็ว ไม่งั้นคงไม่รอด ปริยพัฒน์กล่าวด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก เมื่อต้องนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆหรอ แล้วพัดได้เอารถเข้าเช็คบ้างไหม พัดก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะรถทุกคันของที่บ้านจะให้คนขับรถดูแล แต่เรื่องแค่เนี้ย พัดว่าไม่น่าพลาดนะ งั้นก็แปลก ปริยฉัตรบ่นพึมพำเบาๆ ก่อนที่ประตูห้องจะถูกเปิดออกโดยชายรูปร่างสูงโปร่ง และหล่อเหลาราวกับพระเอกในละคร อ้าวลูก ทำไมมาช้าจัง ปวีณากล่าวกับร้อยตำรวจตรีเปรมนัสผู้เป็นลูกชายคนเล็ก ครับแม่ พอดีผมจัดการเรื่องปิดข่าวกับเรื่องรถอยู่นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เปรมนัสอธิบายให้แม่และพี่สาวฝาแฝดทั้งสองฟัง ซึ่งสาเหตุที่ต้องปิดข่าวนั้น เพราะปริยพัฒน์เป็นลูกสาวเจ้าของกิจการใหญ่โต เขาจึงไม่อยากให้ข่าวการเกิดอุบัติเหตุเป็นเรื่องใหญ่ จนทำให้เรื่องของเขาและครอบครัวต้องถูกเปิดเผยไปด้วย ดีแล้วล่ะลูก แม่เองก็เลิกกับพ่อมา20 ปีแล้ว แม่ไม่อยากให้ครอบครัวเราถูกขุดคุยเรื่องในอดีต ปวีณากล่าวออกมาด้วยสีหน้าโล่งใจ เพราะเมื่อ 20 ปีก่อน เธอได้เลิกรากับผู้เป็นสามี ก่อนจะพาปริยฉัตรและเปรมนัสมาอยู่ด้วยกันที่จังหวัดแห่งนี้ ส่วนปริยพัฒน์นั้นอยู่กับสามีของเธอ และขาดการติดต่อกันในที่สุด จนกระทั่งเธอได้พบกับปริยพัฒน์โดยบังเอิญเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ หากจะต้องถูกขุดคุยเรื่องราวในครอบครัว เพราะระหว่างเธอกับสามีนั้นไม่ได้จากกันด้วยดีสักเท่าไหร่ ครับแม่ เรื่องนี้ไม่มีใครรู้แน่นอนครับ ชายหนุ่มกล่าว พลางยิ้มให้ผู้เป็นแม่ ก่อนจะเอ่ยถามคนเจ็บที่นอนอยู่บนเตียง พี่พัดโอเคขึ้นไหมครับ จ้ะ พี่ดีขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ทำให้ลำบากกัน จากที่จะลาพักร้อนมาอยู่ด้วยกัน กลายเป็นว่าต้องมาให้ทุกคนดูแลแทน ปริยพัฒน์กล่าวเสียงแห้งด้วยความรู้สึกผิด ไม่ได้ลำบากอะไรหรอกลูก แม่กับน้องๆดีใจด้วยซ้ำที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง 20 ปีที่ผ่านมา แม่ทรมานเหลือเกินที่ไม่สามารถติดต่อลูกได้เลย ปวีณากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ น้ำตาของเธอเริ่มเอ่อคลอที่ดวงตาทั้งสองข้าง ใช่ พวกเราดีใจนะ ที่ได้เจอพัดอีกครั้ง แถมพัดยังยอมเสียวันลาพักร้อนเพื่อมาอยู่กับเราอีก ปริยชัดกล่าว พลางเอื้อมมือของตนไปบีบมือของแฝดพี่ไว้เบาๆ ขอบคุณนะคะแม่ ฉัตร แล้วก็นัดด้วย รู้ไหมว่าตอนที่รถพุ่งลงข้างทาง พัดกลัวมากเลยว่าจะต้องตาย กลัวว่าจะไม่ได้พบทุกคนอีก ปริยพัฒน์กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พลางใช้นิ้วเกลี่ยน้ำตาที่เอ่อคลอที่ดวงตาทั้งสองข้าง คราวนี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะลูก หมดทุกข์หมดโศกเสียที เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้น เรากลับบ้านของเรากันนะ ปวีณากล่าวปลอบใจคนเจ็บ ค่ะแม่ ปริยพัฒน์รับคำด้วยรอยยิ้ม พูดถึงฟาดเคราะห์ มันจะเป็นแค่เคราะห์จริงๆเหรอคะแม่ ฉันว่าเรื่องนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะคะ ปริยชัดกล่าว พลางขมวดคิ้ว เพราะเธอยังไม่คลายจากความสงสัยในอุบัติเหตุครั้งนี้ หมายความว่ายังไงล่ะคะพี่ฉัตร เปรมนัสเอ่ยถามด้วยความสงสัย ปริยฉัตรจึงเล่าเรื่องอุบัติเหตุของแฝดพี่ให้กับน้องชายคนเล็กฟัง ซึ่งเมื่อชายหนุ่มได้ฟังแล้ว เขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ควรจะต้องมีการตรวจสอบเสียหน่อย เผื่อว่านี่จะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา ฉัตรกับนัทระแวงมากเกินไปหรือเปล่า ปริยพัฒน์แย้งขึ้นมา เพราะเธอเห็นว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น ผมกับพี่ฉัตรอาจจะระแวงเกินไปจริงๆก็ได้ครับ แต่เรื่องแบบนี้ลองเช็คดูสักหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไร เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง ไม่เกิน1 วันรู้เรื่องแน่นอน เปรมนัสอาสา พี่ฝากด้วยแล้วกันนะ ปริยฉัตรกล่าว พลางใช้มือแตะที่ต้นแขนน้องชายเบาๆ ครับพี่ ชายหนุ่มรับคำด้วยรอยยิ้ม งั้นช่วงนี้ก็พักรักษาตัวไปก่อนนะลูก เดี๋ยวใกล้หมดวันลาพักร้อน ค่อยคิดกันอีกที ว่าจะบอกพ่อแล้วก็สามีของลูกยังไงดี ค่ะแม่ ปริยพัฒน์รับคำ พลางคิดถึงเรื่องที่แฝดน้องและน้องชายของตนเป็นกังวลอยู่ เธอคิดว่าทั้งสองคงจะระแวงกันไปเอง เพราะถึงอย่างไร เธอก็เชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น หญิงสาวร่างบางนั่งอยู่บนโซฟาภายในห้องรับแขก มือของเธอกำรีโมทโทรทัศน์แน่น หลังจากที่เธอใช้มันกดเปลี่ยนช่องไปหลายๆช่อง เพื่อรอฟังข่าวสำคัญ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีข่าวที่เธอรอฟัง จนเวลาล่วงเลยมาถึงค่ำ หญิงสาววางรีโมทลงข้างๆตัว ก่อนจะหยิบสมาร์ทโฟนที่วางอยู่บนโต๊ะรับแขกมากดอ่านข่าว แต่ก็ยังไม่พบข่าวที่เธอต้องการอีกเช่นเคย ด้วยความหงุดหงิด เธอจึงตัดสินใจโทรหาชายคนหนึ่งทันที ฮัลโหล ว่าไงครับที่รัก ปลายสายเอ่ยเสียงหวาน นี่มันหมายความว่ายังไงคะคุณ หญิงสาวกล่าวด้วยความหงุดหงิด คุณหมายถึงเรื่องนางพัดน่ะเหรอ ชายคนนั้นถามกลับมา ราวกับรู้ว่าอีกคนต้องการคำตอบในเรื่องใด ใช่ ทำไมถึงไม่มีข่าวมาเลย นี่มันยังไม่ตายใช่ไหม หญิงสาวถามต่อ ก็คงอย่างนั้นแหละ เพราะถ้ามันตายคงเป็นข่าวใหญ่ไปแล้ว คนของคุณนี่ลงมือประสาอะไร แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวยังจัดการไม่ได้ แล้วนี่มันจะรู้ตัวหรือยังเนี่ย ผมคิดว่ามันยังไม่รู้หรอก คนอย่างมันโลกสวยจะตาย คุณไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ครั้งนี้ไม่สำเร็จ ครั้งหน้าค่อยลงมือใหม่ ชายคนดังกล่าวพูด เพื่อให้หญิงสาวคลายจากความกังวล ทั้งที่ตัวเขาเองนั้นรู้สึกกังวลมากกว่าหญิงสาวเสียอีก คุณอย่าลืมนะ ว่าเวลาของคุณมีจำกัด ถ้าขืนคุณยังชักช้าอยู่แบบนี้ คุณเองนั่นแหละที่จะแย่ หญิงสาวข่มขู่เสียงเข้ม คุณใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวผมจะรีบหาทางจัดการให้เร็วที่สุด ชายคนดังกล่าวยอมจำนนต่อคำขู่ของหญิงสาว ตอนนี้เขากำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะฉะนั้นการยอมตามใจอีกคนแต่โดยดีน่าจะเป็นผลดีต่อเขามากกว่า ฉันเชื่อค่ะว่าคุณต้องทำได้ แต่รีบหน่อยแล้วกันนะคะ ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ผมอยู่ที่บ้านไม่ค่อยสะดวกคุยเท่าไหร่ ชายคนนั้นกล่าวลาและรีบกดวางสายทันที โดยที่ไม่รอฟังว่าหญิงสาวจะพูดอะไรต่อหรือไม่ ซึ่งหญิงสาวก็ได้แต่รู้สึกหัวเสียที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่วางแผนไว้ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิด ก็ใครจะไปคิดล่ะ ว่าการฆ่าผู้หญิงอ่อนแออย่างปริยพัฒน์แค่คนเดียว มันจะยุ่งยากถึงเพียงนี้ กระปุกน้ำมันเบรกถูกเจาะครับ พอน้ำมันเบรกค่อยๆรั่วออกจนหมด รถก็จะเบรกไม่อยู่ เปรมนัสกล่าวเสียงเรียบ หลังจากที่เขาได้ตรวจสอบรถอย่างละเอียดแล้ว ซึ่งตอนนี้ภายในห้องพักผู้ป่วย มีเพียงเขาและพี่สาวฝาแฝดทั้งสองเท่านั้น ส่วนผู้เป็นแม่กลับไปพักผ่อนที่บ้านหลังจากที่เฝ้าปริยพัฒน์มาทั้งวัน ซึ่งเขาก็ตั้งใจที่จะบอกพี่สาวทั้งสองคนตอนที่ปวีณาไม่อยู่ เพราะเกรงว่าผู้เป็นแม่จะตกใจนั่นเอง พี่ว่ามันอาจจะรั่วหรือแตกเพราะอุบัติเหตุก็ได้นะ แม้จะตกใจกับสิ่งที่ได้รับรู้ แต่ปริยพัฒน์ก็ยังคงมองโลกในแง่ดีอยู่ เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะรอยเจาะมันชัดเจนมาก ไม่ใช่การแตกเพราะอุบัติเหตุแน่นอน อีกอย่างพี่พัฒน์เองก็เบรกรถไม่อยู่ไม่ใช่เหรอครับ รถถึงได้พุ่งลงข้างทาง เปรมนัสแย้ง มันก็ใช่นะ แต่ปริยพัฒน์พยายามคิดหาเหตุผลอื่น เพราะเธอไม่อยากจะเชื่อว่ามีคนกำลังปองร้ายเธออยู่ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดอะไร ปริยฉัตรก็พูดสวนขึ้นมาเสียก่อน ฉัตรว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ นี่มันกะจะเอาให้ถึงตายเลย ผมก็คิดเหมือนพี่ฉัตรครับ พี่พัดจะแจ้งความไว้เลยไหมครับ เพราะผมเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว จะได้เรียกคนใกล้ตัวพี่มาสอบปากคำ หรือพี่พัดพอจะนึกออกบ้างไหมครับ ว่าเคยมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวพี่แจ้งความไว้ก่อนก็ได้ ส่วนเรื่องขัดแย้งพี่คิดว่าไม่มี จะมีบ้างก็คือน้องสาวของสามีพี่ที่ดูเหมือนจะไม่ชอบขี้หน้าพี่ตั้งแต่ที่พี่แต่งงานแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านนั่นแหละ ที่เหลือก็ปกตินะ แล้วสามีพี่กับคู่แข่งทางธุรกิจล่ะครับ พี่คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะ คำตอบของปริยพัฒน์ทำให้ปริยฉัตรถึงกับส่ายหน้า นี่แฝดพี่ของเธอถูกเลี้ยงมาแบบไหนกันนะ ทำไมถึงได้มองโลกในแง่ดีขนาดนี้ งั้นพี่ว่านัทยังไม่ต้องเรียกใครมาสอบปากคำหรอก เพราะสอบไปก็คงไม่ได้อะไร แล้วถ้าจะให้พัดกลับไปในสภาพขาหักแบบนี้ มีหวังต้องโดนพวกมันเล่นงานอีกแน่ เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นใคร แต่ในเมื่อมันกล้าทำถึงขนาดนี้ พี่ก็จะลองสู้กับมันดูสักตั้ง ปริยฉัตรกล่าวด้วยแววตาดุดัน หืม ปริยพัฒน์และเปรมนัสทำเสียงในลำคอ พลางขมวดคิ้วพร้อมกันด้วยความสงสัย ฉัตรจะปลอมตัวเป็นพัดเข้าไปสืบหาคนร้ายเอง